สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะすごくかなりめっちゃ超まじรู้หรือไม่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้ใช้คำว่าとてもในชีวิตประจำวันกันบ่อยๆนะโอเคเราเคยเรียนกันมาแล้วล่ะคำว่าとてもとてもซึ่งเอาวางไว้ข้างหน้าคำคุณศัพท์หมายความว่ามากๆใช่ไหมとても大きいใหญ่มากๆเลยค่ะとても小さいเล็กมากๆเลยค่ะคนญี่ปุ่นจริงๆในชีวิตประจำวันเขาไม่ค่อยพูดคำว่าとてもนะคะแล้วเขาพูดคำว่าอะไรล่ะมาดูคำแรกกันเลยนะคะคำแรกก็คือว่าすごくすごくมาจากすごいอันนี้อธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะすごいกับすごくแตกต่างกันยังไงและใช้กันยังไงใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้จบแล้วก็ไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะคำว่าすごくเซนเซว่าคำนี้คนญี่ปุ่นพูดบ่อยกับคำว่าとてもอีกอะคำว่าとてもก็คือภาษาหนังสืออะแก นะคือแบบถอดออกมาจากตำราเลยอะนะแต่ว่าภาษาพูดจริงๆเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาใช้すごくมากกว่าすごくบวกด้วยคำคุณศัพท์ได้เลยค่ะทาโนชิทาโนชิหมายความว่าสนุกすごく楽しいอันนี้คนญี่ปุ่นพูดบ่อยจะออกอารมณ์แบบมันเป็นธรรมชาติมากกว่าとてもおいしいอะอะไรนะทาโนชิ <laughs> สนุกใช่ไหมเอาคำว่าสนุกก่อนนะทาโนชิถ้าในตำราเนี่ยเขาจะใช้อะไรとても楽しいใช่ไหมとても楽しいเอามาใช้ได้ไม่ผิดนะคะเซนเซไม่ได้บอกว่าผิดนะแต่ว่าเฮ้ยแกธรรมชาติคนญี่ปุ่นอ่ะเขาจะพูดすごく楽しいมากกว่า เห็นด้วยไหมเห็นด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะเราได้ยินคำว่าすごく楽しいบ่อยกว่าหรือคำว่า疲れたก็ได้ขยายกริยาก็ได้นะคะとても疲れた疲れたก็คือ疲れましたหมายความว่าเหนื่อยนั่นเองとても疲れたอันนี้คือในตำราเรียนแต่ว่าในภาษาพูดธรรมชาติของคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้すごく疲れたโอ้ยเหนื่อยมากๆเลยนะอันนี้จะออกเป็นแนวภาษาพูดมากกว่านะคะและก็คำที่สองที่เอามาใช้ก็ใช้คำว่าคานาริอันนี้ใช้ บ่อยกว่าโทเตโมเวลาเราพูดนะคะคานาริแล้วก็ตามด้วยคำที่เซยกตัวอย่างเมื่อกี้ให้ได้เลยแทนที่เราจะบอกว่าโทเตโมทาโนชิเราก็บอกว่าคานาริทาโนชินะคะหรือว่าคานาริสึกาเรตะคานาริทาโนชิคานาริทาโนชิคานาริสึกาเรตะ คานาริสึกาเรตะหรือว่าอีกคำหนึ่งก็เจอบ่อยเหมือนกันค่ะคำว่าเมจจะอันนี้น้องๆหลายคนชอบพูดมากๆเลยใช่ไหมเมจจะเดิมทีเนี่ยเป็นคันไซเบนนะคะภาษาในแถบคันไซเป็นภาษาถิ่นเนาะแต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็นำมาใช้พูดกันแพร่หลายทั่วไปนะคะเมจจะความหมายก็คือโทเตโมนั่นเองแต่เราจะใช้ในภาษาพูดมากกว่าในภาษาหนังสือหรือว่าอะไรที่มันเป็นทางการหน่อยก็จะไม่พูดนะคะจะพูดเป็นภาษาพูดกันเองมากกว่าเมจจะเมจจะทาโนชิเมจจะสกาเรตะคำที่สี่ค่ะออกแนววัยรุ่นหน่อยนะโจก็คืออารมณ์แบบ โคตรเลยอ่ะโจทาโนชิโชทาโนชิ สนุกโคตรๆ超疲れたเหนื่อยโคตรๆอ่ะอันนี้ก็จะเป็นออกในทางวัยรุ่นหน่อยนะคะ ส่วนข้อ 5 ค่ะ まじまじความหมายเท่ากับฮอนโตนิเวลาเราเอาคำว่า まじหรือว่าฮอนโตนิจริงๆเลย ไปขยายข้างหน้าคำคุณศัพท์ก็หมายความว่ามันมากนั่นเองนะคะฮอนโตนิทาโนชิまじ楽しいสนุกจริงๆ สนุกมากๆนั่นเองนะคะ ทั้งข้อ 1 ถึงข้อ 5 ก็เป็นภาษาพูดนะคะ แต่ต้องขอบอกก่อนว่าとてもเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่ใช้นะคะ ใช้เวลาที่แบบเราพูดกับหัวหน้าหรือว่าลูกค้าที่ต้องการความเป็นทางการหน่อย เราก็ใช้ภาษาในหนังสือเนี่ยแหละค่ะนำมาพูดก็จะออกแนวทางการเนาะสมมุติว่าเราพูดกับหัวหน้าหรือลูกค้าว่าคันชาชิเตอิมัสฉันรู้สึกขอบคุณคุณมากเลยนะคะคันชาชิเตอิมัสเราเอาとてもเข้าไปเสริมข้างหน้าอันเนี้ยเจอบ่อยとても感謝していますとても感謝していますก็หมายความว่าฉันรู้สึกขอบพระคุณคุณมากๆเลยนะคะ หรืออีกคำหนึ่งซึ่งค่อนข้างเป็นทางการก็คือว่า大変大変เวลาเราเจอใครแล้วเรารู้สึกเห็นใจเราก็บอกว่า大変ですねใช่ไหมเพราะว่าความหมายเดิมทีของ大変เนี่ยก็คือแย่ลำบากนะคะเราพูด大変ですねก็คือแสดงความเห็นใจเขา แต่ในที่นี้เอา大変เข้ามาขยาย หมายความว่ามากๆนั่นเองนะคะ หรือคำที่ 3 นะคะคำว่า非常に非常にก็คือมากๆออกในแนวทางการนะคะ เราชอบพูดว่า勉強になりましたคนญี่ปุ่นชอบพูดว่า勉強になりましたเวลาเราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากสิ่งที่ผู้พูดได้พูดขึ้นมานะคะ เราก็จะพูดว่าอ๋อ勉強になりましたอ๋อดิฉันได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายจากสิ่งนี้มากเลยนะคะ เราก็ใส่คำว่า非常にเข้าไป เพื่อให้มันดูทางการขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ非常に勉強になりましたโอ้ยฉันได้เรียนรู้จากข้อมูลนี้มากๆเลยค่ะ非常に勉強になりましたโอเคไหมสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะคำว่าとてもเนี่ยในชีวิตประจำวันเราสามารถพูดแทนด้วยประโยค 5 แบบนี้ก็คือคำว่าすごくかなりめっちゃ超まじหรือว่าฮอนโตนินะคะ ส่วนถ้าเวลาเราเอาไปพูดกับหัวหน้าลูกค้า เราต้องการความเป็นทางการ ขอให้หลีกเลี่ยง 5 ข้อข้างบน อยากที่จะให้ใช้ 3 ข้อนี้ก็คือとてもนั่นแหละค่ะ หรือว่าคำว่า大変และรวมถึงคำว่า非常にด้วย โอเคไหมเป็นเกร็ดความรู้ภาษาญี่ปุ่นที่ออยเซนเซอยากนำมาแชร์นะคะ น้องๆ คนไหนมีข้อมูลที่อยากนำมาแชร์เพื่อนๆ ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมมาให้เซนเซได้ในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับน้องๆที่สนใจคอร์สเรียนภาษาญี่ปุ่นนอกจากเซนเซจะมีคลิปเก็บความรู้ภาษาญี่ปุ่นเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ยเซนเซยังเปิดคอร์สภาษาญี่ปุ่นนะคะ เป็นแบบนั่งเรียนในคาบเลย ใช้ตำราเรียนมินนะโนนิฮองโกะเรียนกันตั้งแต่บทที่ 1 จนจบเล่มนะคะ ก็คือนับเป็น 1 คอร์สนะคะ แล้วก็ยังมีคอร์สต่อเนื่องจนจบระดับต้น แล้วก็ใครที่สนใจเรียนภาษาญี่ปุ่นกันแบบจริงจังก็ไลน์กันเข้ามาสมัครได้ที่ LINE แอดนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เซนเซขอบคุณที่น้องๆดูคลิปแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเซนเซด้วยนะจ้ะมาตาคอนโดเจอกันครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ